มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดถนนห้ามผ่านเด็ดขาด หลังระดับน้ำท่วมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ 7 ตุลาคม 2565 ที่บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ 8 ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น นายปรัฐกร อุสาวรรณกร นายอำเภออุบลรัตน์ลงพื้นที่เยี่ยมชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมในเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ซึ่งจากการนั่งสำรวจระดับน้ำรอบหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมพบว่าที่บ้านโนนสวรรค์ ถูกโอบล้อมด้วยน้ำที่สูงประมาณ 2 เมตร เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ริมเขื่อนโคกคอกเลี้ยงสัตว์ บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมทั้งหมด ชาวบ้านต้องใช้เรือสัญจรไปมานะคะ ส่วนสัตว์เลี้ยงทั้งโคกระบือชาวบ้านย้ายไปไว้ที่ตีนเขาห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 1 กิโลเมตร นายสมหวังบุญเลิศอายุ 59 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กล่าวว่าในหมู่บ้านมีทั้งหมด 145 หลังคาเรือนค่ะ ซึ่งขณะนี้มีบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ 85 หลังคาเรือน หมู่บ้านแห่งนี้ถูกน้ำท่วมทุกปีนะคะ ท่วมมากท่วมน้อยอยู่ที่ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ แต่ว่าปีนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนมีมากและเพิ่มขึ้นทุกวัน หมู่บ้านจึงถูกน้ำท่วมเร็วกว่าทุกครั้ง ขณะที่นายอำเภออุบลรัตน์กล่าวว่าในพื้นที่ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์จะมีปัญหาถูกน้ำท่วมทุกครั้ง คือบ้านโนนสวรรค์ บ้านแก่งศิลา บ้านภูเขาวง บ้านภูคำเบ้า และหมู่บ้านท่าเรือที่อยู่ในเขตเทศบาล เพราะว่าน้ำจะเอ่อเข้าท่วมสูง ปีนี้ถูกน้ำท่วมทั้งหมดแล้ว ประชาชนได้รับผลกระทบหลายครอบครัว ทางอำเภอได้นำถุงยางชีพไปมอบให้กับประชาชนแล้ว จากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหญ้าแห้งที่เป็นอาหารสัตว์ ยารักษาแล้วก็ห้องน้ำ ซึ่งทางอำเภอประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วขณะนี้พบว่านอกจากน้ำจะเอ่อท่วมหมู่บ้านแล้วยังท่วมถนนรอบเขื่อนอุบลรัตน์ในพื้นที่บ้านภูเขาวงตำบลเขื่อนอุบลรัตน์จะไปอุทยานแห่งชาติน้ำพอง ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร รถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ จึงได้ทำป้ายแจ้งเตือนแล้วก็ปิดการจราจรห้ามประชาชนผ่านเส้นทางดังกล่าวโดยเด็ดขาด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ